The first here is from the blue corner, from France. Please give it up for Cindy Sylvestre.
มวย hardcore ครับมวยพันธุ์ดุครับมาดูสาวเก๋าแดนน้ำหอมครับคนนี้นี่คือซินดี้ซิลเวสเตรครับ วันนี้นี่ ก็ผมสีชมพูเล็กน้อยแต่ถักครับ เก๋าประสบการณ์สูงครับได้แชมป์ในยุโรปมาแล้วหลายรายการครับ แล้วก็ต่อยมาแล้วแทบทุกเวทีทั่วโลกครับ
And her opponent from the red corner, Thailand, Petcharat Ma Krungthep Thonburi.
นักชกจากจังหวัดนครสวรรค์ครับ มวยไทยก็ได้สากลก็ดีครับสำหรับรายนี้ครับนี่คือเอกลักษณ์ประจำตัวของเธอครับเพชรจรัสม.กรุงเทพธนบุรีครับ โอ้วันนี้สนุกเลยครับเพราะว่าต่างคนที่ต่างเป็นมวยเดินนะครับเพชรจรัสก็เดินครับ ทางด้านของคู่ชกนี่ก็ดุซะด้วย ซินดี้นะครับ
Both of these ladies weighed in at 52 kilograms and standing here in the blue corner, ready for action.
52 กิโลกรัมครับ
This fighter is 27 years of age,
สำหรับคู่นี้แน่ ยิ้มหวานครับโอ้
158 centimeters tall, with a record of 24 fights, 15 wins from France.
ข้างบน นี่ก็เป็นปอยม่วงม่วงครับ
S'il vous plaît, accueillez Cindy Sylvestre.
ซินดี้ซิลเวสเตรครับสาวอันตรายจากแดนน้ำหอมครับผู้พิสมัยลอย สัก
And her opponent here from the red corner, from Nakhon Sawan, Thailand. She is 27 years of age, 157 centimeters tall, with a professional fight record of 36 fights, 29 wins. Please put your hands together for Petcharat Ma Krungthep Thonburi from Thailand.
สาวปากน้ำโพครับเพชรจรัสม.กรุงเทพธนบุรีจากนครสวรรค์ครับ
น่าสนใจครับคู่นี้157กับ158ใกล้เคียงครับ52กิโลกรัมอายุเท่ากันนะครับ27ปีครับ ประสบการณ์ในเพชรจรัสเหนือกว่านิดหน่อยครับ ต้องดูครับว่าแหม ใครจะทำได้ดีกว่ากันครับ
ก็เพสายบุกด้วยกันทั้งคู่นะครับ แต่ว่าเพชรจรัสนี่ก็ฝีมือก็ได้นะครับบุกก็ดีครับแต่ซินดี้นี่ดูเหมือนว่าจะมีมาเกียร์เดียวเลยครับ
โอ้ เกียร์เดินหน้าอย่างเดียวเลยครับ ไม่ได้เตรียมเกียร์อาร์มาเลยครับซินดี้
อู้ต่อยลำตัวสวยครับเพชรจรัส ต่อยกันในรูปแบบ Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุนะครับนวม4ออนวมเล็กครับ โดนเป็นร่วงโดนเป็นลงครับ
สวยครับ สับแล้วก็จิ้มหมัดครับ ซินดี้ยังใส่หมวกกันน็อกเดินเข้าหาครับ
เพชรจรัสก็ไม่ได้เร่งเกมนะครับรอให้ซินดี้เดินเข้ามา มีแข้งซ้ายคอยสกัดนะครับซ้ายหน้า
จิ้มซ้ายแล้วก็ตามด้วยหมัดขวาครับ
ซินดี้นี่ก็รอแค่จังหวะแล้วครับ ไกลครับเริ่มใกล้มาแล้วครับ
โอ้ย เอาโอ้ย
โอ้ยโดนขวาครับโอ้ทำได้ดีครับ
สวย สวยเลยครับหมัดของเพชรจรัส โอ้ซินดี้ยังไงครับ โอ้หมัด 1-2 ก็ดีครับ วงในใครตีใคร ยังไม่ชัดเจนครับ
แต่ข้อจำกัดของเพชรจรัสนี่ก็คือเรื่องของแรงเรื่องของกำลังเลยครับ
โอ้พอพูดถึงแกก็เป่าปากเลยครับโอ้โห
โอ้โห แม่ผู้บรรยายก็ป่าพระร่วงซะด้วย
โอ้ยนั่น
เอาว่ามีเซเล็กน้อยครับ
โดนสับพับนอกเข้าไปครับ ระวังยางจะแตกเอานะครับเพชรจรัส
โอ้เริ่มมาแล้วครับเครื่องยนต์เครื่องจักรสังหารครับ ซินดี้ซิลเวสเตรครับ
เอาอีกแล้ว
โอ้โห พับนอกครับอ้าปากหวอเลยครับเพชรจรัส
โอ้ชัก โอ้หมัดยังดีอยู่ครับเพชรจรัสอ่ะ โอ้แกก็ไม่หันกาดหลบแข้งขวาของซินดี้ซะด้วยครับ โอ้เริ่มเป็นรอยแล้วครับแข้งซ้ายต้นขาซ้ายของเพชรจรัสนะครับ มาอีกแล้วครับซินดี้สับอีก
โอ้แล้วผิวแกขาวเลยนะครับเพชรจรัสครับเห็นนี่ตอนนี้มันไม่ใช่สีแดงครับเริ่มจะเป็นสีม่วงแล้วครับต้นขาครับ
โอ้ จะกระเพกกระเพกแล้วครับเพชรจรัส หมัดยังดีอยู่เอาต้องเอามาสกัดไว้ครับ
วงในครับโอ้ยพลิกมาแรงดีเหลือเกินครับซินดี้ อีกประมาณ20กว่าวินาทีครับต้องประคองให้ผ่านยกแรกไปก่อนครับเพชรจรัส
เอาอีกแล้วซินดี้บอกเห็นแล้วครับ ว่าควรจะโจมตีตรงไหนอะครับ โอ้โหเริ่มจะคล้ำซะแล้วครับยางนครสวรรค์ครับ โอ้ยหายใจยาวครับ อาการน่าเป็นห่วงครับตอนนี้ครับเพชรจรัส
ไปดูกันอีกครั้งครับว่าโดนจังๆยังไงครับ เนี่ยแรกๆนี่ต่อยหมัดยังสวยนะครับเพชรจรัสครับ ขวาตรงลูกนี้ดีครับต่อยแล้วก็ ดึงตัวออกมา
นี่ครับแต่หลังจากเนี่ยครับหมัดขวานี่สวยครับหน้าสะบัดเลยครับดูอีกทีครับ ตามด้วยแข้งซ้ายแต่หลังจากเริ่มโดนเตะพับนอกเข้าไปเนี่ยครับ
ต้องกอดแล้วครับ โอ้โห
นั่นแหละครับเพชรจรัสได้บนแต่ซินดี้ได้ล่างครับดูอีกทีครับ
ดึงขาหลบไม่ทันเลยครับ
โอ้โหเนี่ยครับ อ่ะ ต้องมาดูกันต่อยก2ครับว่าซินดี้จะเน้นโจมตีฐานล่างเลยหรือเปล่าครับ โอ้เพชรจรัสลุยก่อนเลยครับ
ต้องติดวงในแล้วครับยืนห่างๆนี่โอ้โหชักไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกันครับ ต้องเดินติดครับแล้วไปลุ้นวงในครับต่อยขวาแล้วก็รวบไว้ยังไงครับตีเข่าเบาๆ
เอ้า โดนเบี่ยงลงไปอีกแล้วครับโอ้แข็งแรงจริงๆครับสาวฝรั่งเศสคนนี้
ไม่ทราบว่าตัดสินใจถูกหรือเปล่านะครับเข้าไปคลุกวงใน
อ่ะเล็งแล้วครับซินดี้เล็ง อ๋อยังถีบสกัดเอาไว้ครับเพชรจรัส
โอ้โหจะรวบ
โอ้ยไม่โดนไม่โดนครับไม่โดนครับแม่ ใจหายใจคว่ำครับ หมัดขวาสวยซ้ายขวาสวยครับ อ้าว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 ยังไง
โอ้โห แต่ความแม่นยำตอนนี้เป็นของเดซี่เลยครับ
โอ้ ซินดี้ครับ
ซินดี้ครับ
โอ
ซินดี้ซิล้เวสเตรครับ
ย โอ้เพชรจรัสครับ ตกขีดแดงซะแล้วครับ
โอ้เรี่ยวแรงเป็นยังไงครับเพชรจรัสครับที่น่าห่วงครับ
โอ้ภาษากายดูไม่ดีครับ
โอ้แล้วดูซินดี้ก็ไม่ได้รีบเร่งอะไรนะครับค่อยๆไปตามเกม้
ตีโอ ย
โอ้โห
ยังกัดฟันหวดแข้งสวน จับมาตี โอ้เหมือนจะรัดอยู่แล้วครับซินดี้
โอ้แกก็ปอแปปอแปลงไปตามลำดับแล้วครับ นักชกไทยครับ ซินดี้ก็ค่อยๆเดินมาครับไม่ต้องรีบเร่งอะไรครับเวลานี่เพียบรัดคอมาตี แล้วรัดสามเหลี่ยมแบบนี้โอ้โหเพชรจรัสดิ้นไม่หลุดจริงๆครับ
โอ้ โอ้เพชรจรัสครับ ฝีมือเนี่ยมีนะครับแต่เรี่ยวแรงเนี่ย ตอนนี้นี่มันตกขีดแล้วครับโอ้ยโดน1 2 3ไปครับ
นี่ครับโดนบี้หนักๆนี่ก็อย่างที่เห็นเลยครับ
โอ้ระบมไปหมดทั้งตัวแล้วครับตอนนี้ครับเพชรจรัส ยังสู้ครับอ่ะอีก50กว่าวิครับ ซินดี้เน้นบรรจงเลยครับ โอ้ยกอดอยู่ไหม โอ้กอดก็โดนตีครับ
ปากคอนี่แตกยับไปหมดเลยครับเพชรจรัสครับ โอ้แรงลุกนี่แทบจะไม่มีนะครับอีกครึ่งนาทีครับแข็งใจนิดนึงครับเพชรจรัสครับ
โอ
โอ้้ยโดนสวนครับ
ย เอายังไงเพชรจรัสหันไปมองหน้าทีมงานบอกโอ้ไม่ไหวครับ โอ้โหดูหน้าสิครับ
โอ้นี่ครับความน่ารักของซินดี้ซิลเวสเตรครับเข้ามากอดเพื่อนเลยครับ
โอ้โห นี่ครับสิ่งหนึ่งที่น่าเป็นกังวลก็คือเรื่องความฟิตนี่แหละครับ
ฝีมือดีนะครับเพชรจรัสครับแหมเพียงแต่ว่า วันนี้แก๊สเนี่ยมันถังเล็กไปนิดหนึ่ง ไปดูกันอีกครั้งครับความโหดของซินดี้ครับ
นี่ครับโดนขวาซ้ายขวาอีกทีครับแล้วก็ตามด้วยซ้ายเต็มหน้าครับ โอ้โห
นี่จะบวกเข่ากันนะครับแต่ว่าเข่าของซินดี้นี่ยาวกว่าครับ
แหลมกว่าครับนี่โดน นี่จังหวะปิดเกมครับดูอีกทีช้าๆครับ
โอ้โหซ้ายลำตัวไปก่อนนะครับแล้วก็ไม่ไหวเลยครับ หายใจไม่ทันครับ
แล้วก็หมัดขวาอีกทีครับปลายหมัดด้วยครับเพชรจรัสครับ โอ้โหหมดจริงๆครับวันนี้
Our winner by way of TKO in round number 2 from the blue corner.
แล้วก็เป็นสาวจากฝรั่งเศสครับเอาชนะ Knockout ไปได้ครับในยกที่2ครับโอ้โห สุดๆครับแลกกันยับเลยครับ